เฮ้ยอะไรคะ
อ้าว ได้ครับได้ถือว่าไม่พายนี่ไม่ใช่อุปสรรคในการพายเรือใช่ไหมครับโอ้โห
ทะเลไม่น่ารอด
ผักบุ้งแฟมิลี่
โอ้โหพี่ไมโคร ตอนนี้เสียงพายุนะคะเรากำลังจะไป พายเรือกันนะทุกคนเอาเรือขึ้นรถเร็ว เอา ไปค่ะเร็วค่ะ ฝนตกจะตกนะคะพายุกำลังจะเข้าเรากำลังจะพายเรือกันนะคะ
กำลังจะเล่นจริงจ้า
พ่อกับพี่มิโคนะคะยกเรือ
เฮ้ยตาอยู่ไหนอยากเล่นหมาตาน่ารัก
โอ้ ใครทำลายต้นไม้ตาคะ ใครทำลายต้นไม้ ใครทำลายต้นไม้ตาคะ โอ้โหสองคนนี้นะคะ ไป แล้วค่ะกระบวนการลักเรือนะคะ ตอนนี้ ยกเรือใส่รถ ไป เราอุปกรณ์พายเรือใส่ไปด้วยค่ะ เรามีไม้กวาดที่ตักขยะแล้วก็รองเท้าแตะ
ไปเร็ว
คุณพ่อค่ะ
ครับ
บรรทุกเรือมานะคะ นี่เดี๋ยวเราจะใช้เรือลงตรงท่าน้ำตรงนี้นะไม่ใช่ท่าน้ำอะใต้สะพาน โอ้ตอนนี้ มาว่าเสียงอะไรอ่ะ
ฉันเป็นรายา
ฟ้าร้อง ฟ้าร้องแล้วคุณมาทำไมมาวา
รายา
โอเค โอ้โหน้ำใสมากนะทุกคน
ฉันคือรายาเดลาสดราเกน
มาวา ดีใจไหมคะจะได้พายเรือแล้ว ตอนนี้นะคะพี่เมจิ
ลงไม่ได้
พี่ไมโครแล้วก็พ่อวี3คนนะคะเป่ายิงฉุบกันเราจะมีอุปกรณ์นี้นะคะ ไม้พายไม้กวาดที่ตักขยะใครจะได้อุปกรณ์พายเรือ
เปล่านะครับ
ตัวเบอร์หนึ่ง
ผมเลือกนี่ครับ
เป่ายิงฉุบ
พี่จีชนะพี่จีจะเลือกอะไร
ไม้กวาด
ไม้กวาดที่โคได้ที่ตักขยะนะคะ
เอามาเลย
ครับ
อะไรคะพี่โค พี่โคอะไรคะแกล้งกันหรือเปล่า
ง่ายเลย
โอ้โหพ่อวีไปแล้วค่ะ มารับผู้โดยสาร2 คนด้วยค่ะ
พ่อมารับหนูตรงนั้นได้ไหม
อ้าวมารับผู้โดยสารด้วยค่ะคุณ มาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว กัปตันวีมาแล้วค่ะ
เอาไม้พายไปเตรียมไว้
ว่าเป็นบาทนะ
เอาไม้พายไปเตรียมไว้เถอะ มันรอดไหมครับโอ๊ย
เฮ้ยอะไรคะเมจิ
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
ใครจะไปกับเมจิคะ
เอามา
เมจิค่ะพายค่ะพาย
หายจำพายพี่โคทรงหน่อยครับทรงหน่อยครับ ทรง
ไป ไป
ไปแล้วครับไปด้วยไม้กวาดครับ โอ้สุดยอด
ดูนะคะ หัวทิ่มเลยค่ะเรือค่ะ
กันน้ำก็
เมจิถามว่าโทรศัพท์กันน้ำไหมครับ อ้าว ได้ครับได้ ไปไหนครับไปไหนครับโอ้โห เราต้องจุกอีกแล้วครับ <laughs> มาแล้วก้นพังแล้วนี่ตี
ยังรอดอยู่ครับ ยังคงรอดอยู่นะครับ พายไม้กวาดของเรา
เอา เกาะเรือให้แน่นนะครับ พายแบบนี้ครับ เอาละครับเบรก ไหนไปฝั่งไหน ไปฝั่งไหนตรงนี้ดิ อ้าวไม่ใช่ มาแล้วโอ้ ฝนตกครับ
จีพายมาข้างหลังจีพายข้างหลัง ไม่ใช่ มันทะเลไม่น่ารอด ลมโคตรแรง เออ ถูกแล้ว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 จีถูกแล้ว เออถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว พอเปลี่ยนไปทางขวาจี เราดูความลมของแรงความแรงของลม แรงมากลมแรงมาก ดูจากใบไม้ต้นไม้นะครับ
การพายเรือดีไหม
ดูลมดูลมดูลม ลมแรงมากทำให้เรือเป็นอย่างนี้เลย
เอาเกาะตรงนั้นมาเลยใช่
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ทำยังไงพายมาพายกลับมาพาย พายกลับมา พี่เมจิลงเลยลงเลย
มาถึงแล้ว เย้ มาถึงแล้วครับทุกคนนะปลอดภัยปลอดภัย
ปลอดภัย หน้าพี่เมจินะคะ
เดินทางมาถึงอย่างปลอดภัย หมดแรงไปแล้ว
ได้ยินเสียงเธอ
โอ้ดูลมแรงมาก
เขาได้อันนี้เหรอพี่โค เขาได้ไอ้นี่เหรอ
โอ้ผู้โชคดีครับ <coughs> พร้อมครับ
ไป
ผู้แข่งขันรายที่3ครับ
ตอนนี้พี่ไมโครได้อุปกรณ์พายเป็นที่ตักขยะนะคะ
โอ้
มันอยู่ที่ดวงนะพี่ไมโคร เอาเป่ายิงเชือก
เอ๊ะผม ดูแล้วผมไม่ไปดีกว่า
อะไรคะ
มันผ่านสงครามมาแล้ว
ท่าทางจะรอดไหม
มาส่งให้หน่อยส่งให้หน่อยครับ
โอ้ย เดี๋ยวเชือกยังไม่ได้เอาไปเอาเชือกก่อน เอามากองเชียร์ กองเชียร์ว่ารอดไหมรอดไหม
เอาชนแล้วชนแล้ว
อะไรคะอะไรคะ
เอาวนครับวน โอ้โหใช้ได้ครับที่ตักผงนะครับนี่ แต่เราจะไปแบบแปลกๆนี่ครับแล้วถอยหลังไปครับ <laughs> โอ้โหนี่ครับนี่
นะคะสองหนุ่ม
สองหนุ่มค่ะ
สองหนุ่มกับ ที่ตักขยะของเขานะคะ
หนูก็โอเค
มาวา มาวาเธอพูดว่าอะไรนะ
สองหนุ่มกับสองแก่
สองหนุ่มกับสองแก่ ใครแก่
พ่อบีพ่อบี
โอ้ สุดยอดเลยแล้วใครหนุ่ม
พี่มะโค
พี่มิโค
ถือว่าไม้พายนี่ไม่ใช่อุปสรรคในการพายเรือใช่ไหมครับโอ้โห
อยู่ที่หัวใจล้วนๆ
นะครับนี่ครับโอ้โห
นี่ เป็นการวอร์มก่อนไปพายเรือที่ทะเลแล้วทุกคน
ใช่ <laughs> ครับ
อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ สวยงามเกินนะครับจนแบบว่า เชือกครับเชือกเชือกครับเชือก โอ้เยี่ยมครับเยี่ยมประสบความสำเร็จครับไม้พายไม่ใช่สิ่งสำคัญครับสำคัญอยู่ที่หัวใจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เยี่ยมเลยครับ
ให้พ่อวีไปคนเดียวเอาที่ตักขยะไป
เราจะดูพี่ไม่โคตกน้ำกัน
ไป ภารกิจ ไม่มีใครตกน้ำเลยวันนี้
ไม่มีแต่เกือบตกไม้กวาดครับ
<laughs> อะไรคะคุณ
ไม่ใช่ไม้กวาดไม่ใช่ไม้กวาดเป็นที่ตักผง
โอเค
เรารอดแล้วแค่นี้เรารอดแล้ว
ป้า วันนี้พวกเราทุกคนบ๊ายบายลาก่อนนะคะ พายเรือสนุกมาก